ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พามาชมบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ปีนขึ้นมาเมื่อย พาชมบรรยากาศสดๆครับอยู่ที่ตลาดสมาพรครับพี่น้อง นี่ครับอำเภอบางพลีจังหวัด สมุทรปราการครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศสดๆยามแลงครับ พาชมบรรยากาศมุมสูงๆครับ บรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้อง ครับ มองบ่ยากครับพี่น้องสถานที่ทำการแสดงครับนี่ใกล้ๆถนนครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามาบ่พอสองร้อยเมตรครับพี่น้อง มาตามหมุดเลขอะไรครับปักหมุดมาตลาดสมาพรครับ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับสอดปักเลยครับ มื้อนี้สนาม กะถือว่าสนามดีครับสนามพื้นที่โอเคเลยครับแต่ว่าเราได้พื้นที่นิดเดียวครับได้พื้นที่ จุได้ประมาณอยู่ประมาณ สี่ห้าพันคนครับสี่ห้าพันคน ราคาบัตรก็ประมาณสองใบแดงครับ มื้อนี้เราก็ยังมีกลุ่มปิดนะครับพี่น้องกลุ่มปิดเรายังมีอยู่ครับ ก็ทักไปสอบถามได้เลยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับทักไปสอบถามราคาได้มีทั้งหนึ่งวันสองวัน แล้วก็หกวันนะครับแต่ว่าตัวหกวันนี้ก็คือมันผ่านมาแล้วสองมือครับ ก็น่าจะราคาลดลงนะครับทักไปสอบถามได้นะครับสอบถามก่อน มือหนึ่งก็ร้อยหนึ่งครับมือหนึ่งหนึ่งร้อย สองมือก็สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนี่ครับ สองหรือสามมือสามมือเนาะ ประมาณนี้ครับทักไปสอบถามเลยครับพี่น้อง สอบถามได้ครับ บรรยากาศบรรยากาศดีมากครับ ก็อาจจะใส่เสียงได้บ่หลายนะครับเพราะมันอยู่ เฮาหันหลังใส่ทางด้านสนามบินนะครับเพราะมีเครื่องบินบินผ่านนี่ครับ ตลอดเลย อาจจะ แสงสีอาจจะไปรบกวน ทางด้านการบิน เพราะอยู่ค่อนข้างอยู่ไกลครับ นี่นะครับสายตาบอลตามสายตาบอลเลยก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ใหญ่ ก็คือบินเฉียวๆไกลๆครับ ทางด้าน กลับมาทางด้านเวทีเฮาครับทางด้านเวทีเฮาตอนนี้ก็ทีมไฟกำลังลงมือครับ เร่งต่อสายสัญญาณครับกำลังไล่เช็คระบบ เช็คระบบไฟนะครับด้านหน้าติดแล้วเหลือด้านข้างกับแผงหลังนะครับกำลังไล่ต่อสายสัญญาณไล่เช็คระบบเช็คสายสัญญาณครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆบอลอยู่ด้านบนสุดเลยนะครับมือนี้ ขึ้นมาครับมือหนึ่งจับกุมไว้อย่างแน่นเลยครับ <laughs> บ่ได้ยืนอยู่สั่นอยู่ด้านล่างครับบอลขึ้นมานั่งอยู่ด้านบนครับ ซ้ายขวาครับ เครื่องบินบินผ่าน เกือบตลอดเวลาครับนี่ เมื่อกี้ฝั่งขวาคันหนึ่งมาฝั่งซ้ายมาครับ นี่ครับด้านหน้าก็กำลังมาอีกลำหนึ่งครับ เห็นบ่ไฟแวบๆอยู่ไกลๆ ไปด้านหลังครับนี่ จะอยู่เล่าๆนี่ครับอยู่ด้านหลังเวทีนะครับเวทีหันหน้าออกไปทาง ฝั่งเครื่องบินมาพอดีครับ ท้องฟ้าสีทองโอ้งาม นำกลกันมาบักหลายนึงครับ ย่านจะแสงไฟแสงไฟอาจจะขึ้นสูงบ่ได้นะครับ เพราะจะเป็นการรบกวนเกิดอันตรายครับ ที่แฟนคลับตอนนี้ก็ ยังบ่ทันมีทยอยกันมานะครับตอนนี้ยังโล่งๆอยู่ครับ อาจจะมีแต่ทางด้านพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ ที่เพิ่นเดินทางมาก็หากินข้าวกินน้ำซื้อ จับจ่ายข้าวของนะครับเพราะว่าตลาดอยู่ด้านหลังนะครับ มีตลาดอยู่ด้านหลังครับตรงนั้นครับเป็นตลาดตลาดสดนะครับ รอบข้างด้านหน้า ซ้ายขวาก็จะเป็นหอพักทั้งเบิดเลยนะครับ ด้านซ้ายก็หอพักครับ ด้านหน้าก็หอพักครับนี่ฟังคุณเลยครับ เต็มเต็มแล้วครับ หอพักกับโรงงานนะครับ เป็นหอพักทั้งเบิดเลย รอบๆเลยครับ มันหันหน้าใส่หอพัก ตรงนี้ก็ด้านข้างครับหอพัก ก็จะน่าจะมีการควบคุมเรื่องเสียงนะครับ ดวงจันทร์สวยงามครับนี่ บอลก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแต่เช็คระบบนะครับ เช็คระบบระบบเสียงนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินไปอาบน้ำอาบท่าหากับข้าวกับน้ำกินแล้วก็ มานอนพักผ่อนนะครับพี่น้อง มื้ออื่นครับเราเดินทางไปต่อที่ตลาดอาม่านะครับ ครับพวงมานี่มาแล้ว ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ